ประกันสองบวกให้ความคุ้มครองอะไรบ้าง ประกันสองบวกตามมาตรฐานทั่วไปจะมีความคุ้มครองในเรื่องของรถยนต์สูญหาย รถยนต์ไฟไหม้ และในกรณีรถชนรถไม่ว่าเราจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดก็ตาม ประกันชั้นสองบวกให้ความคุ้มครอง จ่ายค่ารักษาให้กับคู่กรณีสูงสุดถึง ห้าแสน บาทต่อคน ในกรณีที่เราไปชนคนอื่นเป็นฝ่ายผิดขึ้นมา แล้วทรัพย์สินของเขาได้รับความเสียหาย ก็มีวงเงินความคุ้มครองจ่ายเรื่องทรัพย์สินให้กับคู่กรณีแทนเราสูงถึง หนึ่งล้านบาท หากว่าคนในรถเกิดได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต มีค่าสินไหมทดแทนจ่ายให้ หนึ่งแสน บาทต่อคน มีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่ในคดีอาญาให้สูงถึง สามแสน บาทต่อครั้ง หากว่าวันนี้คุณต้องการทำประกันชั้นสองบวกแบบซ่อมเขาซ่อมเราแบบราคาประหยัด สามารถติดต่อทักหาปุ๊กกัลยาได้เลยนะคะ และปุ๊กกัลยาจะบอกว่ามีความคุ้มครองพิเศษอีกมากมายที่จะแนะนำให้คุณค่ะทำประกันวันนี้คุณมีคนดูแลกรมธรรม์ที่ดีหรือยัง หากว่ายังไม่มีติดต่อทักหาปุ๊กกัลยาได้เลยนะคะ ตามช่องทางด้านบนโปรไฟล์ที่ให้ไว้ทำประกันสำคัญที่คนดูแลนะคะ